สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวง สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคนที่เกิดในเดือนเมษายน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์ได้เลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด หก ใบ เดี๋ยวณัฏฐ์จะเปิดไพ่พร้อมๆกันหมดเลย หก ใบนะคะไพ่ใบแรกเป็นตัวแทนของความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ทั้งคุณอาจจะต้องสังเกตตัวเอง บางทีก็อาจจะต้องคอยคอยหมั่นพูดคุยกับตัวเองบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้สภาวะจิตใจเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้ แล้วก็เตรียมคำถามเอาไว้ได้เลยนะ ดูดวงแบบสดๆกันเลยนะคะ ตรงนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคำทำนายกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไพ่ใบแรกคือความเป็นตัวตน อาจจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง ชาวเดือนเมษายนนะคะ เดือนสี่นัดขอจะอาจจะบางทีอาจจะพูดเป็นชาวคนที่เกิดในเดือนสี่แบบนี้ก็ได้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ชาวเดือนสี่ทุกๆคนนะคะ ในช่วงนี้คุณรู้สึกมีความน้อยใจสูงมาก เป็นคนที่ที่น้อยใจนะคะ แล้วก็เป็นคนเซนซิทีฟช่วงหนึ่งของชีวิตคุณเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในหลายๆอย่างคุณรู้สึกว่าคุณดูไม่ค่อยเฉิดฉายสักเท่าไหร่ ในเรื่องของทั้งการงานหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะถูกลืมบ่อย หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณเลย ทั้งๆที่ตัวคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเพื่อนหรือว่าให้ความสำคัญกับคนคนนั้นน่ะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งในหน้าที่การงานของคุณนะคะ คุณก็มักจะโดนมองข้ามเสมอในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนาคม อันนี้คือความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ เอาจริงๆนะรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แอบมีความเครียดเข้ามาอยู่ในเนี้ยพอสมควรนะคะ สำหรับชาวเดือนสี่ ดังนั้นสู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะ เราต้องคิดซะว่า เอ่อ ทุกอย่างเราต้อง อ่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ได้ดั่งใจไปซะทุกเรื่องนะคะ ขนาดตัวเราเองยังทำให้ตัวเราไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ คือบางทีเรายังขัดใจกับตัวเองเลย แล้วเราจะไปนับภาษาอะไร จะไปคาดหวังอะไรกับคนอื่นนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงๆนิดนึงนะคะ ดังนั้นณัฏฐ์อยากที่จะให้ชาวเดือนเมษายนพยายามอะไรที่มัน save ได้ก็พยายาม save อย่าใช้จ่ายเยอะนะคะ อะไรที่ตัดได้ก็ควรจะตัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ การเงินของคุณบางทีอะรายจ่ายส่วนหนึ่งอะค่ะมันอาจจะเอาต้องเอาไปลงในธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาหรือเป็นรายจ่ายที่เพิ่งเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่อะตัวอย่างเช่นอย่างบางคนเนี่ยอยู่บ้านปกตินะคะแล้วอยากที่จะต้องต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องเป็นรายจ่ายอีกอันนึงที่ต้องงอกขึ้นมานั่นก็คือค่าที่พัก จะเป็นในลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวเดือนเมษายนถ้าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินมีปัญหาการเงินค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะดังนั้นให้รัดเข็มขัดค่ะพอพูดถึงแบบนี้แล้วนะคะไม่ใช่ว่าณัฏฐ์ไม่ได้พูดให้คุณกังวลใจหรือว่าเครียดหรือว่าอะไรนะคะคือทุกๆคนมีปัญหาหมดค่ะเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เท่านั้นเองมันเกิดขึ้นกับคุณให้ท่องไว้นะคะเดือนมีนาคมมันมีแค่สามสิบเอ็ดวันเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานกันบ้างการงานในช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยคุณไม่ค่อยอืมไม่ค่อยชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่คุณทำหรือว่าคุณค่อนข้างที่จะลังเลใจว่าสิ่งที่คุณทำอะมันถูกไหมแต่ว่าคุณก็ทำไปมันมาถูกทางหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่แน่ใจมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะเอ่อสิ่งที่คุณทำมันทำไม่ได้เต็มร้อยเพราะคุณยังรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่ามันแอบสงสัยเคลือบแคลงอยู่ข้างในว่ามันจริงมันมันใช่ใช่ไหมในสิ่งที่ฉันเลือกในสิ่งที่ฉันตัดสินใจน่าจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าคุณทำมันให้เต็มที่แล้ววันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันสุดแล้วจริงๆคุณจะมีคำตอบกับตัวเองค่ะว่ามันใช่หรือไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะสู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะสามสิบวันเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะไม่ว่าคนที่จะโชคดีที่สุดในโลกหรือว่าโชคร้ายที่สุดในโลก เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคนที่โชคดีที่สุดในโลกก็ไม่ได้มีความโชคดีในนั้นอยู่กับตัวอยู่อยู่อยู่กับตัวเขาตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะโอเคค่ะณัฏฐ์เปิดไพ่เพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับ คนที่กำลังว่างงานอยู่หรือว่าใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะเรามาดูกันว่าดวงในการงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างในไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าสำหรับใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานโอกาสที่จะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะได้สิ่งที่ถูกใจค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วก็ใครที่กำลังว่างงานอยู่คนที่ว่างงานนะคะจะได้งานที่ถูกใจจะได้งานที่คุณถนัดและคุณมีความสุขในด้านการทำงานหรือว่ามีความสุขในงานที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่เนาะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวเดือนเมษายนเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีสามีมีภรรยามีแฟนแล้วหรือใดๆก็ตามนะคะที่เป็นคู่ของคุณ ในช่วงนี้ความสัมพันธ์ถือว่าดีนะคะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันช่วยกันหาเงินนะคะเพียงแต่ว่านิดนึงตรงความรู้สึกบางทีอะค่ะห่วงในเรื่องของการหาเงินมากจนเกินไปจนทำให้ละเลย การเอาใจใส่และการดูแลซึ่งกันและกันแค่ตรงนี้จุดนี้จุดเดียวนะคะ สิ่งที่สาเหตุที่คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องหาเงินมาให้ได้อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีน้อง คุณเพิ่งคลอดลูก หรือว่าคุณมีภาระที่จะต้องดูแล เพิ่งเอาหมามาเลี้ยงใหม่ๆ อ้าว แล้วคือแบบ เอ่อ การเงินก็เริ่มจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเต็มใจที่จะรับมันมา มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ดังนั้นคุณก็แบบตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเพื่อที่จะมาทำให้มาทำให้ลูกหรือว่า หรือว่าไอ้ ไอ้ ไอ้น้องตัวน้อยๆ หรือว่าภาระใหม่ๆที่คุณเข้ามาค่ะ ที่คุณแบบยอมรับมันด้วยความเต็มใจอะค่ะ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ พอพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้ว ณัฏจะขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ สำหรับใครที่มีสถานภาพโสดสนิทจริงๆ ไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยนะคะ เรามาดูว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนเลยนั่นก็คือในเรื่องของความอยาก ความทะยานอยากสมมติว่าคุณอาจจะมีคนในใจของคุณอยู่แล้ว มีคนที่คุณชอบอยู่แล้ว คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่แล้วก็ได้นะคะ ให้ระวังด้านนี้เอาไว้เยอะๆ และอีกอย่างนึงค่ะ คุณอย่าไป อยากมีแฟนเพราะว่าคนอื่นเขามีกันหมดแล้วนะคะ คือมันจะ มันจะได้มาแบบไม่ดีนะคะ คือต้องคิดแบบนี้ว่าอย่า แล้วอีกอย่างนึงค่ะ ข้อแรกเลยเวลาคุณชอบใคร คุณต้องดูด้วยนะเกณฑ์ในช่วงนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ให้ดูด้วยลองสืบประวัติเขาดูนะคะ เดี๋ยวนี้สืบจะง่ายมากเลย Facebook ไอ จี Twitter เยอะหมด เยอะแยะไปหมดนะคะ ลองสืบดูว่าเขามีใครหรือยัง ถ้ามีแล้วหาคนอื่นค่ะ บางทีอาจจะได้ดีกว่าคนนี้ก็ได้นะ อย่าไปโฟกัสกับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เพิ่มไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ เปิดไพ่อีกหนึ่งใบ สำหรับคนที่สถานภาพโสดแต่ว่ามีคนคุย ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนนะคะ จะเอายังไงดีกับคนคนนี้นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ หมายความว่า คือถือว่าการที่คุณ คุณ การที่คุณอยู่กับคนคนนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ บางทีคุณอาจจะได้ผู้ใหญ่สายเปย์ก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในเรื่องของสถานะความไม่ชัดเจน ณ ตอนนี้ในเดือนมีเม เอ่อ ในเดือนมีนาคมนะคะ จะมีการชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม บางทีเขาอาจจะ เอ่อ ก็ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะคะ มันเหมือนกับว่า อืม มันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะเลี้ยงดูดีอะ คือเป็นสายเปย์พากิน อยากกินอะไรกิน อยากเที่ยวที่ไหน ถ้าเกิดเขาทำได้เขาก็จะพาไป ถ้าเกิดเขามีเวลาค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ มันก็เลยทำให้ไอ้สถานะ คือมันก็เลยทำให้ใจคุณอะรู้สึกแบบว่าอยากที่จะ อยากที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ให้ระวังนิดนึงนะคะ ว่าบางทีเขาอาจจะมีใครคุยด้วยนอกจากคุณก็ได้ ลอง ลอง ลองแบบ เอ่ ลองแบบถามๆดูหรือว่าลองเช็คดูดีๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็โทษเขาไม่ได้เนาะ เพราะสถานภาพคืออะไรอะ มันก็ยังไม่ใช่แฟนกันถูกไหมคะ เอ่อ ในช่วงของเดือนเม-อ่า มีนาคมนะคะ สถานภาพมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแฟนนะ อืม จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังปวดสะโพกนะคะ อาจจะล้มเกิดมาจากอุบัติเหตุนะคะ สุขภาพหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุก็คือสะโพกแล้วก็หัวเข่าค่ะ เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจเลย แต่ว่าจุดอ่อนของชาวเดือนเมษายนนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนั่นก็คือจุดอ่อนของคุณน่ะของคุณน่ะก็คือบางทีอะค่ะคุณรับภาระในชีวิตมากจนเกินไปทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย ถามว่ารับมาแล้วมีความสุขหรือเปล่ามีความสุขนะ คือตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไปรับอุปการะเด็กนะคะ ในแบบในเรื่องของการศึกษาที่เป็นเด็กจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่านักศึกษาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นเด็กน้อยๆปหนึ่งปสองหรืออะไรเงี้ยค่ะรับที่จะมาแบบโอเคจ่ายเป็นรายเดือนไปให้ค่าส่งเสียเล่าเรียนแต่อันเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคุณช่วยเหลือคนอื่นนะมันเป็นกุศลอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็จะต้องดูตัวเองด้วยว่าเรา ได้เท่าไหน เรา มีประสิทธิภาพในการที่จะส่งเสียเดือนละเท่าไหร่ที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนมากจนเกินไปนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ เกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโอกาสของชาวเดือนเมษายนเนี่ยมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่า คือเพียงแต่ว่าการเลื่อนขั้นของคุณน่ะคือคือน่าจะบอกว่าการเลื่อนขั้นของคุณน่ะมันค่อนข้างที่จะโปร่งใสนะคะแล้วก็คืออืมที่คุณได้งานเนี้ยมันก็มาจากสิ่งที่คุณทำมาในอดีตคือมันก็ได้มาจากผลงานของคุณประวัติการทำงานของคุณนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณทำให้องค์กรมีผลประโยชน์สูงสุดอะไรเงี้ยค่ะคุณก็เลยได้เพียงแต่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าบางทีอะค่ะคุณแอบไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองดังนั้นให้มั่นใจซะนะคะว่าสิ่งที่คุณได้มาคือคุณได้มาเพราะความสามารถจริงๆนะคะสำหรับชาวเดือนเมษายน ณัฐขอพูดถึงคนที่มีหุ้นส่วนนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำก็ได้นะคะแต่ว่ามีอาชีพเสริมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันที่มี partner หรือว่ามีผู้เอ่อมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างช่วยกันทำนะในองค์กรของคุณหรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะค่ะต่างช่วยกันทำมาหากินมีไอเดียก็ใส่ลงไปนะคะอยากทำอะไรอะไรแบบนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะเป็นช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความกระตือรือร้นและพยายามขยันขันแข็งมากเลยทีเดียวที่จะทำให้ องค์กรหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่อะค่ะมันสำเร็จได้นะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวเดือนเมษายนใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะสามารถพูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนที่ เอ่อเกิดทั้ง สิบสอง สิบสอง เดือนเกิดแล้วนะคะ ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศี สิบสอง นักกษัตริย์ ดวงของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากภูมิใจนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือ PICK A CARD ค่ะ PICK A CARD ของณัฏฐ์นะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ อันนั้นมันเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยนะคะ เพราะว่าตัวคุณจะเป็นคนเลือกกองไพ่เอง ดังนั้นให้ตั้งใจเลือกกองไพ่ดีๆนะคะ เอ่อทำมาเยอะมากๆร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ เข้าไปเลือกกันได้ ณัฏฐ์เชื่อว่าต้องมีสัก ห้า หัวข้อหรือว่า ห้า อี พี นั่นแหละที่โดนใจคุณนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะคะ ว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ